บวชเมาไม่ขับเพื่อความปลอดภัยของตนเอง
ไม่ต้องกลัวถ้าเรากินเหล้าถึงมีด่านตรวจอยู่ข้างหน้าเราแวะเซเว่นนะ เราซื้อ นุ่มเปล่าซาลาเปาสักสามลูกกินในชาติ
ซาลาเปา
นั่นไงแล้วการเราซื้อไวตามิลสักกลองเมืองไก่ชาติแล้วการนมเปรี้ยวสักกลองเมืองไก่ชาติไปถึงด่านตรวจไม่ต้องกลัวผ่อนไปเลย
อ๋อมันดับกลิ่นเหล้า
ดับกลิ่นไม่ดับกลิ่นไม่รู้แต่ถ้าว่านายจะไปครั้งคืนนั้นเราไม่เหนื่อยแรงใช่ไหม
อร่อยไร
อ๋อว่างเพื่อนไปเยี่ยมเมื่อเช้า เรารู้จักป่าโตว่านะ
นึกว่ามันแหน่ดีดี ให้ตัดล่นไปจนนะ
ได้ ค่ารถ200นะ
ก็แลบ
เพราะมันลำบากไปลงนะ
แค่ปลอดภัยนั่น
แม่เฮ้ยแม่ไม่ต้องกลัวแต่ไปกับผมมันไม่
เว้นยางรถหัวลานแวว
ไอ้นี่พอดีบวชเก้าซ่า
ย่อยยางรถบวชแล้ว ใช่ไหมเปลี่ยนใช่ไหมยางรถเส้นหนึ่งเต่าได้อะ
ตามใจเต่าได้มันมาไม้เบียร์เปลี่ยนพี่น้องไม่ได้เปลี่ยน แค่เอียนไปก่อน
ใช่
ตั้งไม่ไกลพ่อผมมาปลอบครัวต้องดูแล
อันลูกเมียก็ยังไงนะ
ลูกเมียงานแปดคนครับแต่ว่าลูกผมมันไม่มี
อ๋อ ไม่ได้ลาวแล้ว
แต่เดินตามลูกเมียมาเจอ ฮันเลยว่าลูกเมียแปดคนแต่ลูกผมมันทำไม
อ๋อ มันมึงเลี้ยงลูกเพื่อนแล้วกันนั้น
ลูกเพื่อนเพื่อว่าลูกเมียอ๋อแรงหยาคนไม่ก็แจมเรา ไม่ถูกวาง
มันนกกูแหละ ไอ้รถนี่เจอนานแล้ว
แล้วก็นอกแล้ว
อ๋อ แหลมได้ต้อยกับรถเครื่องนี้กู
แหลมได้จนไงคนตามอันนี้
ไอ้รถเครื่องนี้ เจอรถว่าใจตั้งเลยไอ้หวน
ฮะ
ว่าเจอรถว่าใจตั้งเลย
ไม่ได้หลาว ไม่ตั้มรอมบอกอย่างกัน
ไอ้ดาวว่าป้อน
ป้อนนะ
เขาว่าไอ้ป้อนหรือรถ
ตอนแรกผมเป็นคนป้อนรถเดี๋ยวไปลอง ผมแลนักแล้วตอนนั้น ผมบอกไอ้โรผมเกิดมาตั้งอายุคนนี้ไม่เคยป้อนรถผมไม่ชอบป้อนรถมันกันก่อนที่เขาได้ยึดรถอะไร เพราะผมไม่ป้อนนั่นแหละ
โอ้ นึกว่าตื้อจักซี่
ไม่
แต่เจอรถ
ครับ แม่ยายซื้อให้
แม่ยาย
ครับแม่ยายซื้อให้แม่ยาย
แข็งนะแม่ยายเขาซื้อเราได้ลูกเคย
อ้าวเราโยแม่ยายรักนะ ลูกเคยแกซ้ำคนแกรักผมมาว่าเพื่อนแม่ยายนั้น
ลูกเคยซ้ำคนลูกเจ้าแกซ้ำเจ้าเลย
ไม่ลูกเจ้าแกคนเดียวแต่เมียผม แต่ลูกเคยอันซ้ำคน
เฮ้ย เฮ้ย
หันซอยอัน
กูแหลมนักกันเว้ย
มานักไหมไม่ใช่ขึ้นปลอมันทิ้งซ้ำคนแต่เราลูกเคยกันนี่
มันก็ไปส่งนักร้อง
ครับได้ครับได้ เดี๋ยวไปกับผมปลอดภัยแน่นอน แกดีงานแม่เฮ้ยแม่คนแก่ๆชอบพี่ตายรอดผมกันเนียนไม่ใหญ่ลุ่มมืด ผมโรผมเส้นทางอัน โดนใจให้ไปลุ่มบุรทานลงในคลองดู ผมไปดีไหมวะ
ผมกินหนมจีนจาน10 บาทไอ้เปียกกินจานเดียวเหมือนผมได้ตกเสีย20มันโง่ไม่รู้ ใช้ตกเสีย20อ่ะกูก็ไม่รู้ว่าเพื่อแกต้องเสียตั้ง20 บาท พอกินหนมจีนเสร็จแม่กาตามว่า ไอ้เบ้ายังเคยไหม มึงว่าเพื่อกูว่ายัง แกว่ากี่หน่วยกูว่าสองหน่วย พอก็กินกาเคยเอ๊ะ มึงกินกี่ลูกอ่ะไม่ กูแรงหลังใกล้กู เดี๋ยวยังใกล้เองแหละปักบอกกูมันรู้ถ้าแกคลำกูว่าไม่มีกูพบอ่ะ บ้ากิดขาก้อยมึงไปแล้วชาติซอยแก่ตาย คนกันดื้อก็มันดื้อรถ มันไม่ตีแรงปลื้อ อันวันนี้ไปเข้าห้องน้ำกันรบ ทะเลาะกับใคร รบกับคน คนเข้าอยู่ในไอ้เปียกรบจอยกูเครียดได้เปล่านั่นอยู่ในห้องน้ำทำพอได้แก่ตาย กูกอตู้ปอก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  มันว่าเปลือคนมีคนมี กูก็ปวดท้องนัดกูกอตู้ปอกปอกมันว่าคนมีคนมี คนมีกูบอกว่ากูตีตู้ปังก้าวไปถึงกูหลักคอกูแรงเลยมันว่าเปลือกลัวคนจนคนมีขี้เปไอ้บ่าว แม่กูจิก กูหลักมึงวะ มันที่มีสาวได้นักหน้ามารถเครื่อง กูไม่ไรเพื่อแต่กี้ไม่ได้ เหนื่อยกับเปียก ปักโบนักหน้า ไม่รู้ที่ทำปลื้อพอกูหลักไอ้บ่าวอันมาตบอยู่ปัก พอไปเลี้ยงนะแม่ชีก้าวจะได้แล้ว แม่ชีอันก็เร็วกว่าที่มันติดดาวเทียมอ่าน กูขอตู้แม่ชีอยู่หน่อยแม่ชีอยู่หน่อย แม่ชีก็ไม่ใช่ไหนกูบอกกูร้องเพลงเลย มึงร้องเพลงว่าเพื่อ กูว่าสุดเถิดแม่ชีกี่นานแล้วนะ แม่ชีว่าคอยเดียวคนตายังไม่จุดที่ ฉันแกงน้ำเคยไม่จะเบยพุง ปวดท้องหัวลุงจนถึงป่านนี้ รอก่อนโยมพี่ก่อนสุดท้ายนี้ชีโมทนา แม่ชีฮะ พอแม่ชีร้องจบเสียงกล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 ง ใช่แกตรวจน้ำเพื่อกี้ไปจูจุกะทิ แต่กูตามเข้าไปเลยกี้ไม่ใช่ไปจูจุกะทิ ฮันยังไม่ไปจูจุกะทิที่ กูที่ทำปลื้มดูเห็นดูกูตรวจต่อตามกันตูมตูมตูม พอจิ้นกันที่จ้ามจมบุย จมจมดังปากหล่อบ๊อบ อยากขอจ้องตีแล้วบอกว่าผมบุญไม่ปราณีก็จำจิ้นอยู่ปากโตนี้